สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมันนำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ Chevrolet Trailblazer นะครับตัวใหม่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นล้อของรถที่ไม่ได้มีการผลิตขายแล้วนะเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าล้อจะมีเท่าที่มีในไทยแล้ว นะครับตอนนี้ศูนย์เชฟโรเลตไม่ได้จำหน่ายรถเชฟโรเลตในไทยแล้วนะนะครับแต่ว่าล้อตัวนี้ผมก็ถอดออกมาจากรถคุณลูกค้าแหละนะครับก็เปลี่ยนเป็นล้อลายอื่นแล้วก็เทิร์นไว้นะครับเพราะมันหาไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้เป็นล้อรุ่นใหม่นะครับสังเกตดีมันจะเป็นลายก้านคู่ นะครับแล้วก็ฝานะครับจะไม่ได้นูนเยอะแล้วนะครับเพราะว่ารถรุ่นก่อนเนี่ยดุมล้อหน้านะครับมันจะนูนออกมาฝามันเลยต้องนูน รถรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับมันไม่มีดุมแล้ว นะครับก็คือรถก่อนรุ่นใหม่ยังมีอยู่แต่ตัวนี้ไม่ใช่แล้วดุมล้อหน้ามันจะไม่ยื่นเพราะนั้นฝาเขาเลยไม่นูน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาฝาออกนะพอดีมันล็อกด้วยน็อตน็อตหนีบ นะครับอ่าตัวนี้นะครับมาดูหลังล้อกันนะ ถ้าล้อแท้นะครับของเชฟนะครับจะต้องมีตา จี เอ็ม นะครับอ่าถ้าท่านเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้คือล้อแท้นะ อันนี้ผมบอกวิธีดูเลยนะมันจะไม่ใช่คำว่าเชฟไม่ใช่ตาเชฟนะมันจะเป็นสัญลักษณ์ จี เอ็ม นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเจ็ดนิ้วครึ่งนะ ออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบสาม นะครับล้อที่ใส่ยางสองหกห้าส่วนใหญ่ก็จะกว้างประมาณนี้ นะครับบางค่ายก็กว้างแปดนิ้วก็มีแล้วแต่ นะครับอ่าผมให้ดูก่อนเลยนะ สวยงามนะครับเดี๋ยวเอาโลโก้วางไว้ นะครับ อ่านะครับสวยงามนะ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ เชฟโรเลตหกรูนะครับเช่นอะไรบ้างล่ะก็มีโคโลราโด Trailblazer ได้ ทุกคันนะครับสนใจสอบถามมาได้นะนะครับล้อดีๆราคาไม่แพงหายากแล้ว นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ